มันไม่มีใครจะมาเสกให้เราเป็นนั่นเป็นนี่ได้เพราะทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีอะไรเหนือกฎแห่งกรรม
อืม
อย่างที่มดดำประสบความสำเร็จเพราะหนูก็ทำทานบารมีมาดีหนูช่วยเหลือผู้คนหนูเป็นคนจิตใจดีการขอพรหรือคือพี่อยากจะอย่างนี้ค่ะหนูไปอธิษฐานพี่
ค่ะ
ฮะ
อยากจะแยกคำว่าอธิษฐานกับขอนะ
อืม
เออ
อธิษฐานคือการมีจิตตั้งมั่นที่ที่จะทำคุณงามความดียิ่งยิ่งขึ้นไป
โอเค
เออใช่
แต่ขอนี่ต้องมีการแลกเปลี่ยนถ้าฉันได้อันนี้ฉันจะมาบนบานศาลกล่าวอันนั้นไม่ใช่
ถูกต้องอ่ะที่พี่เออพี่กี้พูดถูก
อ่าฮะ อ่า
อธิษฐานกับขอต่างกันนะ
มันต่างกัน ใช่
อืม
อย่างพวกนี้ไปขอหวยอย่างเงี้ยไม่ต้องหวังหรอก
ไหมคะ
อืม
คือคือขอเนี่ยคือการคำว่าบารมีแปลว่าการทำความดีอย่างยิ่งยวดซึ่งในบารมีสิบพระพุทธเจ้าเนี่ยจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเลยนะคะท่านจะต้องสร้างบารมีสามสิบทัศ
ฮะ
ไม่ใช่แค่สิบนะคือสิบเนี่ยเราต้องทำทุกคนอยู่แล้วเพียงแต่ว่าท่านทำสามสิบคือท่านทำตั้งแต่อ่อนกลางแก่อย่างเช่นทำทาน
อืม
จะจะบริจาคอวัยวะ หรือแม้สุดท้ายท่านทำทานไปกระทั่งบริจาคลูกบริจาคเมียอย่างนั้นน่ะนั่นคือเป็นแบบสุดๆแล้วใช่ไหมซึ่งเราทำไม่ได้แต่อันนั้นสำหรับคนที่จะอธิษฐานจิตเพื่อสร้างบารมีเป็นพระพุทธเจ้าเท่านั้น
อ่าฮะ ครับ อืม
อ๋อ
อืม
พี่บอกเลยว่าคนที่ไปเกิดเป็นเทวดาได้เพราะอะไรเพราะอดีตชาติตอนที่เขาเป็นมนุษย์นะคะเขาทำคุณงามความดีคนจะไปเป็นเทวดาได้หนึ่งต้องมีศีลห้า
ครับ
นะคะพอศีลห้าเสร็จปุ๊บก็เป็นคนที่มีหิริโอตัปปะคือเป็นคนมีความละอายเกรงกลัวต่อการทำบาปทำชั่วทั้งปวงเป็นคนมีความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนที่มีเมตตากรุณาเป็นคนมีความกตัญญูกตเวท
อ่า อ่าฮะ ครับ อืม ถึงจะได้ไปเป็นเทวดา
ี เป็นเทวดาเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะไปกราบเคารพบูชาเทพเทวดาต่างๆพี่อยากจะให้เราเนี่ยเจริญเทวตานุสติด้วย
อ่าฮะ
ค่ะ
ให้เราน้อมเห็นว่าบุคคลเหล่านี้คือบุคคลที่เคยเกิดเป็นมนุษย์เหมือนเราท่านทำคุณงามความดีเพราะฉะนั้นวันหนึ่งที่เราอยากจะไปเป็นเทวดาเหมือนท่าน
อืม ครับ
เราก็ต้องน้อมนำคุณธรรมที่ท่านเคยทำ
อ่า
มาประพฤติมาใส่อยู่ในใจของเราและประพฤติตามในขณะที่เรายังเป็นมนุษย์อยู่ด้วย
โอ้โห
พี่ไม่อยากให้ไปไหว้ท่านเพียงแต่สักแต่ขอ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 
ขอขอขอ
อ่าฮะ
ท่านดลบันดาลให้คุณไม่ได้ถ้าบุญคุณไม่
จริง
โอเค
ถึง
อันนี้จริง
และเราต้องลงมือทำแล้วพี่จะเรียนอย่างนี้นะคะทำไมบางคนบอกว่าไปขอท่านนั้นขอท่านนี้แล้วได้
อ่าฮะ
หนูเชื่อไหมตามธรรมชาติแล้วพลังจิตมีความสำคัญมาก
ยังไงคะ
เราทุกคนมีจิตนะและจิตของเราทุกคนมีพลังงานมหาศาลเขาสามารถจะดึงดูดสิ่งที่ดีและไม่ดีให้กับคุณได้เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปอธิษฐานจิตถูกไหมคะเราตั้งมั่นเราจะทำอย่างนี้มดดำอยากจะได้เงินก้อนนี้มาเพื่อหนูจะไปช่วยคนอย่างนั้นนี่สมมตินะ
อ่าใช่ อ่า อ่า
หนูมีความตั้งมั่นที่จะทำแล้วหนูก็ลงมือทำอย่างเต็มที่พลังงานดีๆที่เป็นกุศลแล้วเนี่ยมันดึงสิ่งดีๆเข้ามาด้วย
เป็นพลังงานบวกเข้ามา
บวกเข้ามาแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ทะเลาะโกรธเกลียดมีแต่อะไรที่มันไม่ดีใช่
อ๋อ
เออเออเออ
ไหมคะเป็นพลังงานลบอีลบๆเนี่ยมันก็จะดึงไอ้ของลบเข้ามาเหมือนเหมือนกัน
อ๋
ใช่
พอนึกออกมา
ค่ะ
เพราะอันนี้
เขาถึงบอกว่าเวลาไปทำบุญให้มีความสุข
อ อ่าใช่
เหมือนแบบบางทีแปลกมาบางทีเรารู้สึกว่าไปทำรู้สึกว่ามาทำไมวะ
อ่า
หงุดหงิดอะไรเงี้ยจะไปมันจะไม่ได้ละ
จิตไม่นิ่งละ
แต่ถ้าสมมติมาแล้วทำไมสุขบางทีทำบุญแค่ยี่สิบบาทแต่สุขใจเหลือเกินอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วมดดำเคยสังเกตไหมคะหรือน้องๆเคยสังเกตไหมว่าเวลาที่ชีวิตเราแย่ๆ มันจะมีแต่เรื่องแย่ๆเข้ามา
จริง
อ่า
เพราะพลังจิตเรามันดึงดูดไงพอมันจิตตกแล้วเราไม่มีสติที่จะดึงจิตขึ้นมาหรือว่ามองเป็น positive thinking หรือคิดในแง่บวกบ้าง
ไม่อย่างปีชงแหละคุณนาย
อ่าฮะ
อย่างปีชงอย่างเงี้ยตัวเองเคยเจอมาแม่งรถชนต่อภาษีย้อนเลย แบบปีชงอ่ะ
คืออย่างนี้ชงเนี่ยก็ตามตำราตามตัวเลขตามอะไรดวงดาวโหราศาสตร์ที่เขาบอกมาแต่ว่าพี่บอกมดดำจริงๆนะพี่ไม่เคยสนใจเรื่องปีชงเลยอันนี้ส่วนตัวนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะอะไรเพราะกิ๊กรู้สึกว่าจริงๆแล้วทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราทำอ่ะ
อ๋อ
หากหมอดูบอกว่าปีนี้คุณจะแย่มากแล้วคุณก็บอกตัวเองว่าฉันจะแย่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 พลังจิตคุณแย่
จิตตกละ
คุณก็ดึงแต่ของแย่ๆเข้ามา
อ๋อ
ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าหมอดูบอกว่าคุณดีว่าฉันจะดีฉันก็มีความมั่นใจอ้าวพอมั่นใจพลังงานจิตมันดีก็คิดว่ามีแต่เรื่องดีๆเพราะฉะนั้นพี่อยากจะเรียนว่า
ทำ อ่าฮะ
ไม่ว่าหมอดูเขาจะพูดว่าคุณดีหรือไม่ดีแต่คุณเปลี่ยนชะตาชีวิตคุณได้ด้วย
การกระทำของคุณเอง
การกระทำของคุณในทุกๆวัน
โอเค
ค่ะ
แล้วพี่อยากจะเรียนว่าถ้าเกิดว่าหมอดูท่านมาทายนู่นทายนี่เราก็ต้องเป็นผู้ฟังอย่างเป็นผู้มีสติมีปัญญาด้วยนะ
ครับผม
ค่ะ
พี่ไม่อยากให้เราอะโมแต่แบบอ่ะพี่ยกตัวอย่างเช่นบอกว่าอุ้ยเดี๋ยวจะมีภัยพิบัติเดี๋ยวมันจะต้องแย่มากเดี๋ยวเศรษฐกิจจะตกต่ำจนถึงขั้นสุดพี่ถามว่าเอาก็ขอบคุณเขานะที่เขาอุตส่าห์มาบอกว่ามันจะแย่งั้นเราเปลี่ยนพฤติกรรมเราใหม่เลย
อ่า อ่า
เราตั้งใจทำทุกอย่างดีรักโลกรักสิ่งแวดล้อมเราช่วยกันทุกคนนะเพราะทุกคน
เขาบอกมาเป็นแนวทางแล้ว
อ่าว่ามันอาจจะไม่ดีนะเราก็เปลี่ยนมันด้วยตัวเราเองในทุกๆวันสิ
เราก็เปลี่ยนตัวเองอ๋อ อยู่ที่สติแล้วก็จิตแล้ว
พี่บอกเลยว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเรานะคะมูมูได้พี่บอกเลยมูได้แต่พี่ขอมูอย่างมีสติ
ครับ อือฮึ